พาคุณผู้ชมเปลี่ยนโหมดกันบ้างค่ะ เพราะว่าจะชวนไปติดตามบรรยากาศในขบวนการต้อนรับเนี่ยเรียกว่าต้อนรับ มิสเวิลด์ 2025 มงฟ้าที่ใฝ่ฝันกันนะคะแล้วก็เป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศสำหรับโอปอล
ครับ
สุชาตา ช่วงศรีค่ะ ผู้สร้างประวัติศาสตร์คว้ามงกุฎมิสเวิลด์คนแรกของประเทศไทย แล้วก็มีบรรยากาศที่ต้อนรับกันเรียกว่าอบอุ่นนะคะแล้วก็แน่นสนามบินสุวรรณภูมิเลยค่ะ นี่แหละค่ะเสียงกรี๊ดดังกระหึ่มแบบนี้เลยนะคะนี่ตัดให้ดูแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นแต่ว่าบรรยากาศคึกคักตั้งแต่ที่เรียกว่าเท้าแตะพื้นสู่ประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่แฟนนางงามนี่มีทั้งมงฟ้าแล้วก็ถือธงชาติไทยแฟนคลับอินฟลูเอนเซอร์มากันแน่นมากันเต็มเลยนะคะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆสำหรับโอปอล
ครับ อืม
สุชาตา ช่วงศรีมิสเวิลด์ 2025 ค่ะทันทีที่เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็มีประชาชนแฟนคลับอินฟลูเอนเซอร์ด้านนางงามมารอต้อนรับกันอย่างคับคั่งเลยนะคะเรียกว่าที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยโอ้โหคนแน่นเลยแล้วแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มาแค่เสียงกรี๊ดไม่ได้มามือเปล่าไม่ได้มาหน้าโล้นๆนะคะเขาแต่งหน้าแต่งตัวแต่งชุดจัดเต็มเลยค่ะเพื่อให้สมกับที่ประเทศไทยได้รับมงฟ้าครั้งแรกในรอบ
ครับ
72 ปีที่มีการจัดประกวด Miss World มาค่ะแล้วเมื่อโอปอล สุชาตามาถึงบริเวณเวทีต้อนรับทุกคนก็ส่งเสียงกรี๊ดแล้วก็เรียกชื่อโอปอกันอย่างกึกก้องเลยค่ะโอปอเองก็ซาบซึ้งนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มารอรับเธอในวันนี้ค่ะเธอบอกว่าเธอจะไม่สามารถนำมงฟ้านี้มาได้เลยหากว่าไม่ได้รับความเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจจากทุกคนจึงอยากให้ทุกคนภูมิใจในมงกุฎนี้เพราะว่าเป็นมงกุฎของคนไทยทุกคนค่ะและเธอเชื่อว่าด้วยพลังของทุกคนจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ให้กับคนอื่นต่อไป โอ้โหนี่ไม่ใช่คำถามนางงามนะแต่ว่าเธอตอบแล้วก็ขอบคุณคนไทยที่มารอรับเธอรวมถึงคนไทยทั้งประเทศสำหรับความสำเร็จนี้ด้วย
ฮะ ครับ
นี่บรรยากาศก็คึกคักแล้วก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแบบนี้นะคะและหลังจากเสร็จสิ้นพิธีต้อนรับที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะโอปอล สุชาตาก็เดินทางไปยังบริเวณท้องฟ้าจำลองแล้วก็นั่งรถเปิดประทุนโรลส์รอยซ์นะคะรถหรูสวยงามสมมงเลยค่ะเพื่อจะร่วมขบวนแห่ฉลองต้อนรับมิสเวิลด์คนแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยโดยขบวนแห่เนี่ยก็เริ่มต้นจากที่บริเวณท้องฟ้าจำลองไปสิ้นสุดที่ย่านการค้า M District ค่ะนำขบวนเองก็มีวงดุริยางค์ต่อด้วยรถบุปผาชาติโดยมีโอปอล สุชาตาค่ะก็ยืนอยู่บนรถนะคะโบกมือสวยงามนะคะด้วยความสง่างามพร้อมกับมงกุฎแล้วก็สายสะพายประจำตำแหน่งนี่แหละค่ะ
อืม สวยมาก
มงฟ้าที่ใฝ่ฝันของคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ใฝ่ฝันของนางงามอย่างคุณโอปอลด้วย
ครับ สมมงจริง
สวยงามแบบนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะคะ
ๆครับ